แม้แต่รถทั้งคันยังทำได้นะภาษาอะไรกับ power bank power bank 20,000 มิลลิแอมจาก Xiaomi ครับผม ตัว body นะครับเป็นผิวด้านอย่างเท่แล้วดูตรงนี้
ตัว
มันวับ ปุ่ม power อยู่ตรงนี้กดปุ๊บ ไฟแสดงสถานะขึ้นมาเลยครับ และเรื่องมาตรฐานไม่ต้องห่วงแล้วมั้งครับมอกตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะที่สำคัญทำราคาได้ถูกมากความเจ๋งอยู่ที่ชาร์จตั้งแต่หูฟังยัน MacBook อะไรยังไงมาดู และในกล่องจะมีสายชาร์จ C to C มาให้ ความเจ๋งของสายชาร์จเส้นนี้มีชิปเซ็ต eMark มาให้ในตัวยังไงมาดู เป็น USB 2.0 สายยาว 1 เมตร ทนแรงดันได้ 20 โวลต์ทนกระแสได้ 5 แอมป์ก็คือ 100 วัตต์พอดิบเลย แค่สายชาร์จที่มีชิปเซ็ตนี่ไม่ใช่ถูกๆนะความปลอดภัยมาละหนึ่งพอร์ต Type C ตรงนี้เป็นทั้ง in ทั้ง out จ่ายไฟเท่าไหร่มาดูขึ้นมาเท่าไหร่เพื่อน PD 3.0 จ่ายไฟได้สูงสุด 45 วัตต์ โอ้โห ถ้า power bank นี่สามารถจ่ายไฟได้ 45 วัตต์ มีสิทธิ์ชาร์จ Samsung ขึ้น Super Fast Charge นะ อันนี้ขึ้นอะไรเอ่ย Super Fast Charge จริงด้วยว่ะถ้าซัมซุงยังชาร์จได้นะ iPhone iPad สบาย และจุดเด่นที่ไม่ค่อยมีใน power bank ตัวไหน นั่นคือ small current ครับ การชาร์จที่กระแสไฟต่ำเพื่อถนอมแบตเตอรี่สำหรับอุปกรณ์เล็กๆนะครับ สมาร์ทวอทหูฟัง ซึ่งทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาทำมาสักพักหนึ่งละ ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จหรือ power bank แต่สำหรับบ้านเรานะ power bank ที่มีโหมดตัวนี้นะไม่ค่อยมีหรอกก็จะมีเห็นตัวนี้แหละครับขั้นตอนสุดท้ายสำหรับ MacBook Notebook ที่เขาว่าชาร์จได้เนี่ยมันชาร์จได้จริงหรือเปล่ามาดูจ้ำให้ดูแล้วครับสำหรับ MacBook Air กำลังไฟกำลังวิ่งขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้กี่วัตต์ละเอ่ยเมื่อกี้เราใช้เครื่อง test วัดได้ 45 วัตต์ และตอนนี้ power bank มันจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 42 วัตต์ ไม่ร้อนเลยอะและการชาร์จไฟกลับเข้า power bank จะทำได้สูงสุดอยู่ที่ 36 วัตต์นะ ที่เห็นว่าราคามันถูกเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวใหม่รับประกันศูนย์ไทยจากแบรนด์ Xiaomi ร้าน Official โดยตรงเลยครับผม